พนาโยจตระเยนัตติมุนิยติยุตาสัทธรากีตายัง ดูคณะที่ได้เป็นอะไรครับ มะระพะนะ แล้วก็ยะยะยะ ท่านอาจารย์จึงกล่าวโดยย่อว่าเป็นยะสามก็คือยะสามคณะ ยติก็กำหนดเอาในใจว่ามียติเจ็ดสามผล เห็นนะครับมะ ระ พะ นะแล้วก็ยะสามก็คือยะสามคณะ จำไม่ง่ายสั้นๆนะครับตอนนั้นเรียกว่ายังไม่ได้เรียนวุตโตไทยโดยตรงทั้งคัมภีร์ แต่เมื่อเจอท่านก็แนะนำให้ทราบว่าคาถานี้คือ สัทธราคาถา มีจำนวนพยางค์ในแต่ละบาทคือยี่สิบพยางค์ โดยแบ่งยติเป็นเจ็ดสามผลครับ อยู่ตรงช่วงนี้ครับติก็คือสาม มุนีเท่ากับบิสี จึงมีค่าเท่ากับเจ็ด นะครับยติก็ยติยุตาเต็มๆคือยุตตาแต่แบบที่กล่าวไปข้างต้นแล้วว่าลบต่อเต่าไปตัวหนึ่ง โดยความหมายคือประกอบด้วยยติเจ็ดสามหน นะครับมูลนี้เท่ากับเจ็ดนะครับยตแล้วก็ติข้างหน้าติแปลว่าสามก็แปลตรงว่าเจ็ดสามหน นะครับ เอ่อ มะราก็คือเอ่อนี่ผมอ่านเต็มพยางค์นะครับ มราก็คือมะคณะระคณะพระอาก็คือพระคณะนะคณะ โย ยะคณะ อีกตัวหนึ่งก็โย ตระนั้นก็คือเต็มๆคืออัตระนะครับในกลุ่มฉันนี้ นะครับ ส่วนเยนะก็คือยะอีกหนึ่งคณะ จึงได้ยะสามคณะนะครับ ทบทวนนะฮะ โยแรกคือหนึ่งยะ ถัดมาโยอีกตัวหนึ่งก็คืออีกหนึ่งยะ ส่วนเยนะก็คืออีกหนึ่งยะ จึงมียะสาม ตัวตานั้นเป็นทเวภาวะนะครับเพราะต้องการให้ตรงนะเป็นครุครับ จึงเพิ่มตาขึ้นมาตาจากตัวตีนะครับเพิ่มได้ นะครับ อันนี้ เป็นคณะ ส่วนติมุนิยติยุตาอย่างที่กล่าวไปแล้วเป็น ตัวบอกยติ สัทธราเป็นชื่อคาถาครับ ที่เหลือคือ กิริตา บวกกับอายัง อายังคืออายังคาถา ยังพยางค์สุดท้ายเต็มๆคืออายังนะครับ กล่าวง่ายๆแบบโมคคณะลบอาออกไป แต่กล่าวแบบที่เราเรียนมาลบอาตรงกิริตาแล้วอ่านหลังเป็นทีฆะขึ้นมา ก็เรียกว่าแล้วแต่จะมองตามคัมภีร์ไหน เพราะที่เราเรียนมา เสียงหน้าเสียงหลังเป็นคู่เสียงเดียวกัน ลบหลังไม่ได้ ต้องลบหน้าทีข้างหลัง ลบหน้าก่อนแล้วทีข้างหลัง แต่ถ้ามองแบบโมคคัลลานะลบหลังได้เลยครับ เพราะเสียงหน้าเสียงหลังจะเหมือนจะต่าง ก็ลบหลังได้ อันนี้ก็ง่ายดีนะครับ อายังคือคาถานี้ กิริตาถูกเรียก แปลง่ายเลยนะครับถูกเรียก สัทราว่าเป็นสัทราคาถานะครับ ตามข้อมูลที่เห็นก็มียติตามเครื่องหมายดอกจันไว้ให้นะเจ็ดสามหนก็คือดอกจันสามที่นะครับและได้เคยกล่าวว่าคาถานี้ รูปแบบคาถานี้เราพบใช้ในอะไรครับ คาถาที่เรียกว่าเป็น
ชุมนุมเทวดา
ชุมนุมเทวดา นะครับ
สัคเค กาเมจะ สีคิริสิตะระตะเตจันตะลิเขวิมานี
อันนี้เอาแบบที่เราคุ้นเคยกัน นะครับ
เอาแบบนี้ เป็นแบบเม็ดด้วยจะเอาแบบเม็ดไหมแบบเม็ด
ลองไล่คำดูนะครับ
เป็นอัน
เขาเหมือนกัน น้องของ
สเกกาเมจารูเป
อันนั้นอัน
คิริสิกรัตเต
ขึ้นเขา
จันตริเขวิมาเน นะครับ บทสวดนี้ ในหนังสือสวดมนต์ทั่วไป มักจะเรียงต่อกันแบบร้อยแก้ว
ค่ะ
แต่มีหนังสือสวดมนต์บางเล่ม จะแยกเป็นแต่ละบาท โดยบาทละบรรทัด นะครับ อันนี้ให้สอดคล้องกับรูปแบบ ที่กล่าวไว้ในคัมภีร์วุตโตไทยจึง เรียงบาทละบรรทัด เพราะมีจำนวนพยางค์ ถึงยี่สิบพยางค์ต่อบาท ก็ใช้บาทละบรรทัดและใส่เครื่องหมายบอกยติเข้ามาหน่อยหนึ่งก็คือเครื่องหมายดอกจัน ในช่วง ทีละเจ็ดพยางค์
ค่ะ
นะครับดังนั้นเมื่ออ่านตามข้อกำหนดของท่านก็ได้เป็นอย่างที่ ทำเครื่องหมายกำกับไว้ให้นะครับเป็นสเกกาเมจารูเป คิริสิกรัตเต จันตริเขวิมาเน
จันทลิเข วิมานี
สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ จะ อย่างที่เคยบอกว่าเขาเป็น นิบาต จะอ่านเข้ากับตัวหน้า แต่พอดีตรงนี้ก็ทำส่วนที่กับอันตริเข เมื่อทำสนธิกับอันตริเขนะครับ เขา ถูกลบสระอาออกไป นะครับ เออหรือเขียนแบบของ คำมคตแล้วกันก็เป็นตัวออ่างเลย แล้วนำจากเข้าประกอบตัวหลัง ในการลบสระเช่นนี้ สระที่เหลืออยู่ ซึ่งทีนี้ก็คืออาของอันตริเขเหลืออยู่ ท่านบอกว่าให้อ่านเข้ากับตัวหลังเหมือนกับที่เคยพูดถึงคำว่า จตุไคเห หิหะเช่นเดียวกันก็คือเข้ากับตัวหลัง ดังนั้นจากนี้จึงเข้ากับตัวหลังนะครับ แต่ถ้าอยู่โดดๆจะซึ่งเป็นนิบาตจะต้องอ่านเข้ากับตัวหน้า แต่ตอนนี้ใช้ส่วนที่เข้ามาช่วยจึงอ่านเข้ากับตัวหลังได้ นะครับ ได้บาทหนึ่งแล้วบาทสองครับดีเประเถจากาเมตรุวนากาเนเกหาวัตถุมิเกเต ถัดมาบาทสามภุมาเจนตุเดวาชละทละวิสเม ยักขาคณพะนากาและสุดท้ายบาทที่สี่ติดถันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง
สาธโวเมสุนันตุ
สาทโวเมสุนันตุ ครับผม ทั้งหมดสี่บาทด้วยกัน แม้อีกสำนวนหนึ่งที่ว่าเยสันตาสันตาจิตตา ตีสรณสนาเอถะโลกันเตรวาก็สัทธากถาเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเป็นอีกสำนวนหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ ครับผม
อาจารย์ขึ้นกระดานให้ดูหน่อยนะ
อ๋อ
มีไหมคะ
พอดีตรงนี้
อ๋อไม่มี
เอ่อตรงนี้ทำไว้แค่อันนี้นะครับเพียงแต่ว่าบอกให้ทราบว่าอีก
อีกอันถ้ามียี่สิบเอ็ดก็คือสัทธราเหมือนกัน
ครับผมสัทธาคาถาเหมือนกันนะครับ เอาเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้ดูความหมายหน่อยแล้วกันนะครับความจริงแล้วเราเรียนภาษามคธมาก็พอจะ มองหาความหมายได้แต่ดูความหมายนิดนึง นะครับ
อาจารย์คะเกินเกินนิดนึงโอเคค่ะ
อันนี้มีคำแปลกำกับไว้ให้ด้วย ที่แปลไว้ว่าขอเชิญเทพทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์กามภูมิ รูปภูมิที่ยอดเขาที่หน้าผาในวิมานในอากาศในเกาะในแว่นแคว้นในหมู่บ้านในต้นไม้ ป่าสุมทุม ในเรือนที่ดินที่ไร่นะที่นาไร่ และพระภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย ในน้ำบนบกที่ลุ่มที่ดอนอีกทั้งยักษ์คนธรรพ์และนาคทั้งหลาย ขอได้มาอยู่ในที่ใกล้ ขอเหล่าสาธุชนโปรดได้สดับพระวาจาประเสริฐของพระพุทธเจ้าของเรานี้ เวลานี้อันนี้แปลจากส่วนธรรมสมณกาโลยังพทันตา สามหนนะครับว่าเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมแล้วนะท่านทั้งหลาย อันนี้อยู่นอกคาถานะครับแต่ต่อเนื่องกัน ครับผม ก็เรียกว่า เชิญเทวดาทั้งหมดมา เราจึงเรียกโดยชื่อว่าอะไรครับ ชุมนุมเทวดา นะครับ
อาจารย์คะแล้วที่บอกสมันตาจักรวาเลสุอันนั้นมีสิบเอ็ด
อ๋อ อันนั้นกล่าวโดยย่อครับแปดพยางค์ต่อบาท
อ๋อ
อันนั้นเชิญกล่าวโดยย่อครับ สมันตาจักวาเลสุอัตลาคฉันตุเดวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมกตังกล่าวย่อๆครับ
อันนั้นเป็นปรัชญาวัด
อ่าครับผมอันนั้นแปดพยางค์สั้นๆนะครับ
ค่ะ
คุ้นเคยกันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะชินที่อาจารย์ บอกว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ เวลาพระสวดท่านก็จะใช้อันเนี้ย
ครับผม สมันตา จักวาเลสุ ขอเขียนบาทบรรทัดแล้วกันนะครับจะได้ดูลงมาสะดวกสมันตาจักวาเลสุ อัตลา คัจฉันตุ เดวตา สัทธมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมกทัง สักกะ โมขะดัง อันนี้ก็สั้นๆนะครับ แปดพยางค์ โดยความหมายพอมองไม่ยากใช่ไหมครับ เทวดาทั้งหลาย ทั่วสมันตาคือโดยทั่วในจักรวาล นะครับ อัตละอาคฉันตุ อาคฉันตุขอเชิญมา อัตละณที่นี้ แยกสนธินิดนึงก็คือ อัตละบวกกับ ครับผมบวกกับอาคฉันตุนะครับ เมื่อเห็นอาคฉันตุเป็นผู้พจน์ใช่ไหมครับเดวตาจึงกล่าวได้ว่าเป็นโยใช่ไหมครับลบโยไป นะครับเพราะเดวตาเนี่ยเป็นเอกพจน์ก็ได้ เป็นผู้พจน์ก็ได้ในที่อื่นนะครับแต่เมื่อเห็นกริยาว่าอาคฉันตุแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นผู้พจน์เพราะว่าอันตุวิพัฒน์ นะครับ เชิญมาณที่นี้ มาทำไมครับ สุนันตุ
ฟังธรรม
ขอจงฟัง ฟังอะไรเอ่ยสัทธมังซึ่งพระสัทธรรม มุนิราชสะ
ของพระพุทธ
ของพระมุนีราชาก็คือพระพุทธเจ้าเอง ฟังธรรมนี้ เกิดอะไรขึ้น พระธรรมนี้ให้อะไรครับ สักขะ
สัคคะโมขะทัง
โมขดัง พระธรรมนี้เป็นสิ่งที่ให้สวรรค์และนิพพานความหลุดพ้น นะครับ นั่นคือฟังแล้วจะเกิดผลในการนำมานำไปประพฤติปฏิบัติและส่งผลตามที่เหมาะแก่การปฏิบัตินั้น บางกรณีไปเกิดในสวรรค์ แต่บางกรณี ได้บรรลุพระนิพพาน ก็แล้วแต่ข้อปฏิบัติ ตามสมควรแก่เหตุ หมายถึงว่าขึ้นอยู่กับเหตุผลจะเกิดขึ้น นะครับสัคคโมกดังนะครับ ครับผมอันนี้กล่าวโดยย่อแปดพยางค์ต่อบาท นะครับครับผม และเมื่อดูตรงนี้บอกชื่อคาถาได้ใช่ไหมครับ เรียนคาถาแล้วบอกชื่อได้หน่อยหนึ่งว่าคาถานี้ชื่อว่าอะไรครับ
ปัทยาวัฒน์
ปัตยาวัตเพราะว่าบาทหนึ่งคือยะคณะ บาทสองไม่ยากบาทสองก็คือชาคณะ
ชะคณะ
บาทสามก็ยะบาทสี่ก็
ยะ ยะชะยะชะ
ชาก็เป็น อย่างที่ว่ายะชะ ยะชะจึงเท่ากับ
ปัทยาวัฒน์
ปัตยาวัตตะนะครับ ครับผม ก็ตรวจจนคุ้นแล้วใช่ไหมฮะ และอย่างที่บอกว่าถ้าอ่านแล้วไม่ค่อยสุดอะไรก็มักจะลงตัว นะจะไม่ดูบาทสองกับบาทสี่ก็ได้ถ้าอ่านแล้วไม่สะดุดอะไรนะ ดูเฉพาะบาทหนึ่งกับบาทสามก็ได้ แต่เพื่อเรียกว่าให้แน่นอนให้มั่นใจอ่านดูด้วยหนึ่งแล้วก็สองสามแล้วก็สี่ แต่ถ้าคล่องก็ดูกับหนึ่งหนึ่งกับสามเป็นหลักนะครับว่าหนึ่งกับสาม มีคณะ ต่างจากยะไหม ถ้าต่างก็ดูดูตรงที่ต่าง นะครับ แต่การฝึกตรวจทุกบาทหรือทุกตำแหน่งก็ช่วยให้เราทบทวน เรื่องของครุหุไปด้วยนะครับ ครับผม ก็กรณีคาถาที่จะมีความหลากหลายก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็เรียกว่ากล่าวท่านกล่าวโดยย่อ นะครับไม่ระบุว่าเทวดาอยู่ที่ไหนบ้างนะฮะหมายถึงว่าระบุเฉพาะทั่วจักรวาลเลยสมันตาจักรวาลเลสุแต่ อย่างที่ ขึ้นต้นว่าสเกกาเมจารูเปอันนี้ไล่ตำแหน่งใช่ไหมอยู่ที่ไหนบ้างก็สเกก็คืออะไรครับ ในสวรรค์ใช่ไหมครับ
สวรรค์ ในกามภูมิ
กาเมคือในกามภูมิ นะครับรวมทั้งรูปภูมิด้วย แต่อรูปเชิญไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะเขาไม่มีอะไรครับไม่มีรูปนะ นะครับ ก็แล้วก็อะไรครับ คิริ
คีรีก็ภูเขา
ภูเขาแต่มีคำว่าสิขระด้วยก็คือ
คาระ
ยอดภูเขาหรือบนภูเขา
อ๋อ
นะสิขระ ส่วนตาตาตาเตนี่ก็คือหน้าผา
ป่า อ่าหน้าผา
เป็นต้นนะ ครับผม อันตริเขจะแปลว่าอะไรอันตริเขคือในอากาศหมายถึงวิมานเน
อ๋อ
วิมานในอากาศในท้องฟ้าเอง แล้วก็ ทีเป อันนี้แปลว่าเกาะนะครับแม้ทีป่าบางครั้งจะแปลว่าทวีป แต่นี้มุ่งที่เกาะ ที่จริงจะมาถึงทวีปทั้งหมดก็ได้แต่เอาที่เกาะเพราะอะไรครับจะมีแยกไปเป็นรัฐเถ ในแว่นแคว้นคาเมในบ้านก็คือหมู่บ้าน สมัยก่อนเรียกว่าบ้านปัจจุบันเรียกว่าหมู่บ้าน
อ๋อ ละเอียดมาก
นะครับ ครับผมอันนี้ไลฟ์ดูคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ครับผมตารุคือต้นไม้วนะคือป่าข้านะคือพวกสุมสุมทุม นะที่เราเรียกว่าสุมทุมพุ่มไม้นะครับ นะครับบางทีเราใช้คำคู่กันใช่ไหมสุมทุมพุ่มไม้ นะเคหะคือในเรือนปัจจุบันก็เรียกว่าบ้านหลังๆนะครับแต่สมัยก่อนเรียกเคหะ นะครับ วัตถุคือที่ดิน เขตาคือไร่นา นะที่นาที่ไร่นี่คือเขตาเขเต นะครับ อันนี้ก็คือ บรรดาที่อยู่ต่างๆของเทวดาอันนี้ก็เรียกว่าลงรายละเอียด นะครับ ครับผมอันนี้กล่าวย่อๆอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเราดูถ้อยคำหน่อยหนึ่งก็คือภูมิมาคือพระภูมิเจ้าที่ นะ ที่บางทีเราเรียกว่าอะไรครับเจ้าที่เจ้าทางในภาษาไทยแล้วก็บางทีขยายคำใช่ไหมเจ้าที่ก็ใส่เจ้าทางไปด้วย นะครับเป็นเรื่องปกติครับภาษาไทยบางทีสั้นๆเราขยายใช่ไหมครับ เช่นจากเวรก็เป็นเวรกรรม เจ้าเวรก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรใส่คู่กันไป นะเพราะโดยศัพท์เวรีเนี่ยคือเจ้าเวร แต่ภาษาไทยคำว่าเจ้ากับนายมาด้วยกันใช่ไหม แล้วกรรมกับเวรก็มาด้วยกันในภาษาไทยจึงย้ายเป็นเจ้ากรรมนายเวร จริงๆแล้วเท่ากับเวรีในภาษามคธนะครับ ถ้าแปลโดยคำแปลว่าเจ้าเวรเพราะคำว่าเจ้าแปลว่าผู้มี แต่อย่างที่ว่าเมื่อคำว่าเจ้ามีคำว่านายมาคู่กันอย่างว่าเจ้านายจึงขยายไปเลยครับเจ้ากรรม นายเวรเพราะเวรกับกรรมมาคู่กันในภาษาไทยใช่ไหมครับ เวรกรรมเจ้านายจึงขยายคำจากเวรีแปลโดยศัพท์แปลว่าเจ้าเวรก็คือ ขยายเป็นเจ้ากรรมนายเวร นะครับสมัยนี้ก็มีประเด็นถกขึ้นมาว่ามีหรือเจ้ากรรมนายเวร ก็ในเมื่อภาษาท่านมีคำว่าเวรีอยู่ก็ต้องมีสิ ไม่งั้นจะผูกเวรกันได้หรืออย่างกรณีเรื่องของอะไรครับนางยักษินีใช่ไหมครับผูกฆาตกัน หรือเราเองก็บางทีรู้สึกไหมครับ รู้สึกไม่ชอบหน้าเลยคนนี้ทั้งๆที่ไม่เคยเจอกันน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันเกิดความผูกพันมาก่อนผูกพันในแง่ลบใช่ไหมครับ
อืม
นะฮะแล้วอย่างที่เราทราบประวัติของ พระสาวกบางท่านใช่ไหมครับ ถูก แม่วัวขวิดตายอ่ะ เพราะผูกเวรกันหมายถึงว่าเขาผูกเวร มาเรียกว่าเราแบบอะไรมาเอาคืนใช่ไหมครับ แม้แน่นอนต่างคนต่างไปเกิดตามกรรมของตนแต่การผูกเวรกันมีอยู่ และผูกเวรกับจากอะไรบ้างล่ะครับ ที่ที่ท่านแสดงไว้เลยครับอาโกชิมัง อวัติมัง อาชินิมัง
อืมอาหารที่มี
อาหาสิเม ย่อๆมีอะไรครับ ด่าเรา
ที่เรา
ทำร้ายเรา
ชนะเรา
ทำร้ายจะถึงตายหรือไม่ถึงตายก็แล้วแต่เถอะอวัติมัง
อ่าชนะ
อาชินิมังชนะเรา อาหาสิเมเอาของของเราไป เป็นประเด็นที่จะเกิดการผูกเวรกันได้ใช่ไหมครับ นั้นก็มีสองกรณีที่ท่านแสดงไว้ ถ้าผูกเวรไม่ระงับ แต่ถ้าไม่ผูกเวรระงับ จึงมีอีกคาถาหนึ่งปิดท้ายว่าอะไรครับ เวรจะต้องรับด้วยการไม่จองเวรใช่ไหมครับ นี่เป็นหลักการที่มีมานานแล้ว นะครับครับผม อยู่ในพระบาลีธรรมบทใช่ไหมครับ
คาถาสาม
ครับผม
สี่
อโกชิมังอวัติมังอาชินิมังอาหาสเมเยจตังอุปนัยหันติเวรังเตสังนะสัมมติ อันนี้ผูกเวรไม่ระงับเวรไม่ระงับอีกคาถาหนึ่งตรงข้ามอโกชิมังอวัติมังอาชินิมังอาหาสเม
เวรระงับด้วยการไม่จองเวร
อะไรนะครับ
เวรระงับด้วยการไม่จองเวร
เยจะตัง
เยจะตัง
นุปปะ
นูปนัยหันติ
นุปไน
อันนี้ไม่ผูก เวรังเตสูปสมติ
เวรังเตสูปสัมมติ
เวรังงับ นะหิเวเรนะเวรานิสัมมันติทากุดาจนังอเวเรนะจะสัมมันติเอสะธัมโมสนัตโน เวรทั้งหลายไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่ระงับได้ด้วยการไม่จองเวรไม่ผูกเวรนี่เป็นหลักธรรมที่มีมา นานมากๆแล้ว นะครับ อันนี้ก็แสดงถึง เรื่องของ การผูกเวรกันมีอยู่ นะครับอันนี้ก็ยกมาให้ทราบนิดนึงนะครับ ครับผม ก็พระภูมิเจ้าที่นะจากคำว่าภูมิมาพระภูมิเจ้าที่ ก็เลยบอกว่าเออภาษาไทยก็มีคำว่าเจ้าที่เจ้าทางเราขยายคำในภาษาไทยหลายๆคำเนี่ยขยายคำนะครับ ถ้าบางทีไปหาคำใน พระไตรปิฎกแม้ที่เป็นฉบับแปลบางทีหาไม่เจอแล้วบอกว่าไม่มีอันนี้ต้อง ต้องใช้วิธีการพิเศษนะคือต้องดูก่อนว่าภาษาไทยเนี่ย เราไปขยายคำของท่านหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราขยายคำของท่านก็ต้องไปหาว่าคำเดิมในภาษาของท่านเนี่ยคืออะไร นะครับอย่างคำว่าเวรีถ้ามีอยู่ เราแปลโดยศัพท์ว่าเจ้าเวรแต่เรามาเรามาขยายคำเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเราต้องหากลับไปหาคำเดิมก่อน
อืม
ว่าในภาษาของท่านเนี่ยจริงๆแล้วคือคำไหนและเมื่อเจอคำว่าเวรีแสดงว่ามีอยู่ในพระศาสนานี้หมายถึงว่าในคำสอนมีเรื่องของ เวรีบุคคล แปลโดยศัพท์แปลว่าเจ้าเวรแต่แปลขยายความเป็นภาษาไทยแปลว่าเจ้ากรรมนายเวร นะครับดังนั้นเขามีอยู่ไม่ใช่ไม่มี นะครับเพราะยังอยู่ในสังสารวัฏ กิเลสยังมีใช่ไหมครับเจอคนทำถูกใจก็ชอบเจอคนทำไม่ถูกใจทำไมครับหงุดหงิดไม่ชอบบางครั้งบอกโดยตรงไม่ได้ นะครับแล้วก็ ดูศีลสิครับ ข้อศีลว่าอะไรครับ เวรมณี รักษาศีลไม่ก่อเวรใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าล่วงศีลทำไมครับก่อเวร ไปฆ่าเขาว่าก่อนเขาจะตายเขาผูกโกรธก็ดูอย่างเรื่องที่ว่านางกาลยักขินีใช่ไหมครับ ผูกเวรขอคืนเถอะ
เมียน้อยเมียหลวง
อ่านะครับนั่นนั่นคือสมัยก่อน ผูกโกรธกันต่อเนื่องกันมานะครับดังนั้นเรื่องเวรเนี่ยมีอยู่ โดยถ้อยคำก็มีอยู่แต่บางทีอย่างที่ว่าไปหาคำโดยตรงจาก คำที่เราใช้ในภาษาไทยแล้วไปหาท่านไม่เจอบอกไม่ไม่มีไม่ได้ต้องดูก่อนว่าในภาษาท่านเนี่ยมีคำอะไรที่ใช้อยู่โดยตรงแล้วเราไปหาก็จะเจอครับ แล้วก็ไม่ใช่เจอ เล็กน้อยมีหลายกรณีเลยนะครับ ครับผม แม้บางทีอีกคนไม่ผูกก็ได้ แต่คนที่เขาผูกมีอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่เราบอกว่าอุทิศส่วนกุศลให้เนี่ยอย่างน้อยทำไมครับ ถ้าผู้นั้นรับรู้เออคนที่เราผูกเวรอยู่ยังมีใจอุทิศ สิ่งดีงามให้เรานะ ถ้าใจเขาอ่อนโยนลงเขาอาจจะเออไม่เอาละไม่ถือโทษโกรธเคืองกันแล้วก็ดีก็ขึ้นอยู่กับผู้นั้นแหละว่าเขาจะผูกเวรหรือไม่ผูกเวร แต่การที่ขอที่ความดีให้เขาเนี่ยมันช่วยทำให้ โอกาสที่จะทำไมครับให้เขาอ่อนโยนลงมาเนี่ยมันมีได้ใช่ไหมครับเพราะถือว่าเออเขาก็ทำสิ่งดีงามและอุทิศกุศลให้เรานะแล้วเราบอกให้เรารู้นะครับแม้จะรับรู้โดยตรงหรือไม่ก็ตามแต่ถือว่า ผู้ทำกุศลก็ได้ทำหน้าที่อุทิศแล้วนะครับส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับผู้นั้นแหละครับ อันนี้ก็ขอแยกเสริมความให้หน่อยหนึ่งนะครับในส่วนเหล่านี้ ครับผมตัวอย่างคาถาที่ยกมานี้ที่เราคุ้นเคยคือก็คือคาถา
สัตราค่ะ
ชุมนุมเทวดาที่เราเรียกกัน แต่ต้องเป็นคาถาใหญ่นะฮะไม่เอาคาถาย่อนะคาถาย่อแบบแปดพยางค์นี่เรามองไม่ยากแต่คาถาใหญ่เช่นนี้ ก็ถือว่าเป็นสัทธาคาถาที่เรียกเป็นคาถาใหญ่คือจำนวนพยางค์เขาเยอะคำว่าใหญ่ก็คือในความหมายเท่ากับมากก็หมายถึงว่าจำนวนพยางค์มีถึง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดพยางค์ด้วยกันนะครับ ครับผม แล้วเวลาเราอ่านให้ถูกต้องตามหลักที่ท่านบอกไว้ก็ต้องอ่านเว้นช่วงทีละ เจ็ดพยางค์นะครับ ครับผม และบางทีการอ่านแม้การเว้นช่วงสั้นๆอย่างคำนี้มุนิวรวจนัง นะฮะ ก็คือมุนิวรวจนัง เวลาอ่าน ไม่ใช่เป็นมุนิวะ ระวจนังอันนี้ก็ไม่ควร นะฮะ
ส่วนใหญ่เรา
แม้ว่าจะไม่ใช่ยติบังคับไว้โดยตรงแต่โดยถ้อยคำเนี่ยต้องเป็นมุนิวรวจนังหรือเป็นมุนิวรวจนัง จะมาเป็นมุนิวะ ระวจนังก็ไม่ได้ไม่เหมาะนะครับ ครับผม หรือคำนี้ชละทละวิสเม จะเป็นชละทะ ละวิสเมก็ไม่ควร คือเมื่ออ่านต้องได้เป็นคำด้วย นะชละคือน้ำทละคือบก วิสมะคือที่ไม่สม่ำเสมอ นะครับ ครับผม ย้อนกลับไปนี้ก็เช่นกันตะลุ วนะกาเน หรือแม้ข้างต้นในบาทที่หนึ่งที่ว่าตรงช่วง ช่วงกานะ คิริ สิขระตะเต นะครับ ตารุสองพยางค์วนะสองพยางค์กาเนสามพยางค์ แต่อันนี้ไม่บังคับยติโดยตรงแต่เวลาอ่านก็อ่านเว้นจังหวะให้เหมาะ ตรงสิคิริสอง สิขระสามตะเตสองจะเห็นว่าต่างกันนะครับเพราะคำเขาต่างกัน นะครับถัดมาชละทละวิสเม มุนิวระวจนัง ครับผม ยติตรงช่วงระหว่างนี้ไม่บังคับก็ต้องดูจากคำที่ประกอบอยู่ แต่ยติที่เรียกว่าบังคับเอาไว้ก็คือที่ทำเครื่องหมายดอกจันไว้ให้ นะครับเอาละครับก็ยกมาเป็นตัวอย่างให้เห็นนะฮะคาถาที่มีจำนวนพยางค์ ถึงยี่สิบพยางค์ แม้จะมีต่อไปที่มีถึงยี่สิบสองพยางค์ด้วยที่ท่านแสดงไว้ก็คือภัตตกาคาถาในข้อ หนึ่งร้อยหกนะครับแต่ดูแล้วก็ไม่ยากอะไรหมายถึงว่าเราดูเรารู้วิธีการมองตัวสูตรของท่านรู้คณะรวมทั้งกรณีที่มี วิเศษยตินะครับ ในข้อหนึ่งร้อยหกมีนิดนึงบอกเพิ่มเติมก็คือดัสสะอันนี้ ดัสสะแปลว่าสิบโดยตรง ส่วนอากาศ ตัวนี้อากาศนะครับแยกคำคือดัสสะบวกกับอากาศครับ อากาศคือ สิบสอง อากาศโดยศัพท์เท่ากับ อาทิตย์จักร ดวงอาทิตย์ แล้วทำไมจึงบอกสิบสองครับ สิบสองราศี นะครับอันนี้มองตาม วิธีวิธีทางโหราศาสตร์หรือที่เรียกว่าดาราศาสตร์สิบสองราศี นะครับเราคุ้นเคยกันอยู่ดังนั้นอากาศจึงบอกถึงสิบสองได้ นะครับคาถาที่มี ยติเช่นนี้รวมทั้งคณะอย่างที่เราเห็นนะครับ พระระนะระนะระนะแล้วก็มีคารุ เอ่อ คารุตรงนี้คือคารุนะครับแต่ทำเสียงอุเป็นอู เพื่อต้องการเป็นทีฆะนะครับ หมายถึงต้องการเป็นคารุจึงเปลี่ยนอูมาเป็นอูที่เรียกว่าเป็นทีฆะ นะแม้จะเป็นครุตัวเดียวนะครับแต่ใช้เป็นสระอู ปกติแล้วลงสี่ลบสี่ไม่เกิดทีฆะ แต่อยู่ในคาถาปรับเสียงอุ จากครุเป็นครุได้นะครับ ครับผม เอ่อคาถาข้อหนึ่งร้อยหกนี้ยี่สิบสองพยางค์ ส่วนที่มากกว่านี้แม้ว่าตัวไทยจะกล่าว ตัวเลขไว้อย่างที่เราเคยทราบนะครับ หนึ่งถึงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก แต่วุโตไทยแสดงตั้งแต่
หกถึงยี่สิบสอง
หกถึงยี่สิบสองนะครับ แม้ในการเรียนจะไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมด แต่ก็ถือว่าเราจบเนื้อหาของ
ปริเฉทที่สาม
สม วุตินิเดสะ สมวุติคาถา นะครับเป็นเนื้อหาของตติโยปริเฉโทก็คือปริที่สาม นะครับตติยะปริเฉทะ นะครับเมื่อนี้อ่านตามคำของท่านก็เลยเป็นตติโยปริเฉโท นะครับครับผม ข้อถัดไปจะเป็น มัตตาวุติมาตาคาถามาตา